กูแค้นนะกูยังไม่หยุดแค้นไอ้เหี้ยเด็กเหี้ยนั่นเลยว่ะแม่ง
เออเล่าให้กูฟัง
แม่งโคตรแค้นเลยยัดแม่ อย่าให้กูได้เจอ อย่าให้กูได้พบได้เจอมึงอีกเด้ออีเวนเลย
จริง
เห็นไหมว่าแบกอะเห็นป่ะว่าแบกอะเออ
เออ
แม่ง damage 3,000
และมีการบอกว่าพวกกูเล่นกากแต่ไม่ดูตัวเองเลยกูงง
นั่นแม่งวิ่งไปแล้วแตกเลยมาด่ากูกากพ่อมึง
ว่า
มา
เขาเรียกว่า เหี้ยมึงแปลงร่างทำไม
กำลังจะมาต่อยหัวคนไง
อุ้ยไม่บอกว่ามีตัว
อาจจะ
ตายแล้ว
มันจะกำลังลงมา
ปาล์มซ้ำศพให้หน่อย
ไปต่อยหัวมัน
มันอยู่ไหนวะอีกตัวนึงอะ
เดี๋ยวต่อยเองไป
ไปต่อยเพื่อนแม่ ไปไหนอีสัตว์มึงจะวิ่งไปไหนอีหอยหมอย
ล้มเลย โอ้ยข้างหลังข้างหลัง
เดี๋ยวกูวิ่งขึ้นไปข้างบน
โอ้ยโคตรโดนโอ้ยก็โดนอะแต่ก็ไม่ โดน
อุ้ย
พันยาอยู่พัน
มันเจ็บมากป้า
มึงมานี่มึงตัวเดียวตัวเดียวมันขึ้นไม่ได้แล้วตัวเนี้ย
ไหนวะ
มันอยู่ตรงร่องมันขึ้นไม่ได้แล้ว
ไหนวะ
ยิงลงไปเลยตัวนั้นเจ็บ
อ๋อนั่นไงมันพันยาอยู่เห็นปะ เออ
เอาตายแล้วเหรอ
แล้วลงไปทำไมวะน่ะ
มันหนีมันหนีมันหนีพวกเราอ่ะแม่งลงไปข้างล่าง
ไม่ใช่ กูวิ่งตามมันลงไปเว้ย
อีควาย
ตอนแรกเห็นกูวิ่งไล่มันไงกูจะต่อยมันมันวิ่งหนีกูลงไปข้างล่าง
อีอะไรไม่ตาม
กูยิง กูวิ่งลงไปต่อยมัน มันกระโดดกระโดดโลดเต้นอ่ะกูเลยต่อยไม่โดน เขาโจร500เหรอแพงจัง500เนี่ย โดน20ก็พอแล้ว
คือ Angry Bird กู Angry Bird กูโนหนึ่ง
500มันแพงไป
10 บาทก็พอแล้ว
โอ้ยโอ้ย
ไปก่อนไม่รู้อะไรไม่รู้ยิงอะไร
โอ้ย
ไปไหน
เดิน500ชื่อฟาร์มต่อน้อยนี่
โอ้ยไป แอบ โอ้ยคุณพ่อ
เปิดโพสต์ไว้
มามึงมา ดาว ไอ้ใครรักคิวกู
ยังไม่ กูยังไม่ทำอะไรเลยอ่ะกูชนะแล้วแม่
มึงเพื่อนดักมิวคิวกู เพื่อนรักมิวคิวกูมึง เราแบก เพื่อนมาอยู่ไก่ย่ำตอกไหมไม่ต้องเปลี่ยนชื่อด้วย
คือแบบไม่ต้องหรอกเพื่อนแคนเลเวลโคตรไก่อ่ะ
เพิ่งจะสร้างนะ
อย่าเข้ามาเลยเพื่อนเข้ามาก็ไม่มีอะไรเลย เอาไว้เป็นหน้าเป็นตายเฉย
เลเวลหนึ่งอ่ะโคตรตึง
ไม่ทำที่เลย ไม่เฮ้ย
เอาคน น่ะยิง น้อยทีบอกก็ตายเลย ช่วยด้วยช่วยด้วยแต่ที่มันจะซ้ำกู
แตกระเบิดแล้วนี่
น่ะ
อิงเหรออิงอิง
นี่ไง กูเจอมาแล้ว อีปอบจกเนี่ย
โอ้ยอิงยิงดี ขึ้นมาหากูข้างบนข้างบนสองตัวมันขึ้นมาเลย
ให้ละ
ตัวอะไรอ่ะ
มาเร็วๆมันทำศพอุ้ยแม่ง ปล่อยขึ้นมา มันลงไปไม่ เลยอะ
เฮ้ยเพื่อน มันจะอย่างมาตรงนี้
โอ้ยแม่ง
นี่อย่าเก็บปืนไปให้แต่ว่าไม่มีกระสุน
เก็บกระสุนไปทำไมใครเก็บไปอ่ะ ไม่กระสุนมันเหลือแค่นี้
เออเธอ อิงเงียบไปแล้วหนึ่ง เออก็เงียบเออเจริญว่ะ ก็ใส่ โอ้ย
ฮัลโหล
กูพูดตั้งนานแล้วดิ
โอ้ย มันทะลุมาหากู
วาร์ปได้แม่งโป
มึง มันทะลุกำแพงออกมายิงกู
<laughs>
ไอ้เสื้อฟ้าฟ้ามันกูยืนอยู่ข้างกำแพงอยู่แม่งวิ่งออกมาจากกำแพงอ่ะ
ไอตัวเนี้ยมันมาจากไหนทำไมกูไม่เห็นมันวะ
ตัวไหน
ตัวที่มันชื่ออะไรก็ไม่รู้อะไอตัวที่มันใส่หน้า
มันเสื้อฟ้าฟ้าปะ
ไม่รู้มันคือไม่เห็นชุดมัน
โอ้ยไอ้เหี้ยกูยืนอยู่ข้างกำแพงกำลังยิงอีกตัวนึงเลยอ่ะแม่งวิ่งออกมาจากกำแพง
ตัวที่กูยิงตายปะ
ฮะ
ตัวที่กูยิงตายใช่ปะ
ไม่ยังไม่ตายไอ้ตัวเสื้อฟ้าฟ้า
ที่มันใส่สีฟ้าให้ที่มันใส่หน้ากากอะ
ตามมา
เฮ้ยกูยิงล้มกูไม่
ดูดิมันตัวฟ้าฟ้ากูยืนอยู่ข้างกำแพงกำลังเล็งอีกตัวหนึ่งเลยอ่ะ
ไม่ damage
แม่ง
ด้อยลอยจัง
ออกมาจาก เพื่อนออกไปหน่อย เราวิ่งติดแล้วเพื่อนยิงมัน โอ๊ยโอ๊ยระเบิดโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย นะจ๊ะนะจ๊ะ
ไม่ได้เล่น
โอ้มือเพื่อนเพื่อนมาโยกกูหมดเลยอ่ะ
ไม่ได้เล่นเป็นกระเทยเนี่ย ปากปาก
โอ๊ยแล้วมึงจะวิ่งออกมาจากมัน กำแพงทำไมเรา
วะ เชียร์เพื่อน ของกูหมดเลย แล้ว ก็แล้ว เออใช้ภาพตังกูขับตังกู ฮ่าฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่าใส่สาว
โอ๊ย
เหยียบขายายมันปวดนะเนี่ย
โอ้
โอ้ย